นิทานเรื่องเจ้าเหมียวถังทองกับเจ้าเหมียวเพชรพลอย วันนั้นเป็นวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม โดยไม่ได้คาดฝัน พร้อมกับเมฆฝนฟ้าคะนองตกลงมาบนกระท่อมน้อยกลางป่าของเจ้าเหมียวเพชรพลอย ครอบครัวของเจ้าเหมียวเพชรพลอยมีทั้งหมดด้วยกันหกตัว และเป็นช่วงเวลาที่เจ้าเหมียวเพชรพลอยกำลังเดินเล่นอยู่นอกบ้านตัวเดียว ในทันใดนั้นเอง พายุก็พัดหอบเอาร่างของเจ้าเหมียวเพชรพลอยปลิวลอยละล่องไปท่ามกลางปุยเมฆ โดยที่เจ้าเหมียวเพชรพลอยไม่ทันได้ระวังตัว ทำให้ร่างของเจ้าเหมียวเพชรพลอยปลิวไปตกอยู่หน้าคฤหาสน์ของเจ้าเหมียวถังทองหนุ่มตัวหนึ่ง และในทันใด เธอก็แปลกประหลาดใจยิ่งนัก เมื่อเธอมองเห็นคฤหาสน์ใหญ่โตหรูหราตั้งตระหง่านอยู่ต่อหน้าเธอ เธอจึงรีบเดินตรงเข้าไปหน้าประตูของคฤหาสน์หลังนั้นทันที เพื่อจะขอหลบฝน เธอจึงเคาะประตูเรียกเจ้าของคฤหาสน์หลังนั้นว่า ช่วยฉันหน่อยเถอะเจ้าค่ะ ฉันหนาวจนทนไม่ไหวแล้ว เธอร้องเรียกด้วยความหนาวสั่น เจ้าเหมียวถังทองได้ยินเช่นนั้นจึงรีบไปเปิดประตู ที่บ้านของฉันโดนพายุฝนพัดกระหน่ำตกลงมาอย่างหนัก ทำให้ฉันต้องพลัดหลงกับพ่อแม่และน้องๆของฉันมาที่นี่ล่ะจ้า ฉันเห็นใจเธอ ร่มเงาของฉันพอมี และยินดีจะต้อนรับให้เธอเข้ามาอยู่อาศัย ฉันจะกันลมกันฝนให้เธอเอง ไม่ต้องเป็นห่วง ขอบคุณนะคะที่มีน้ำใจให้ฉันเข้าพักอาศัย เดี๋ยวฉันจะหาอาหารให้เธอกิน ฉันมีอาหารมากมายเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องเป็นห่วง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรากินอาหารอิ่มแล้ว ฉันจะขับรถพาเธอไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้า จะพาเธอไปซื้อเสื้อผ้า และอาหารมากินด้วยนะ พี่ถังทองใจดีจัง เมื่อกินอาหารอิ่มแล้ว ก็ขึ้นรถเก๋งคันหรู และพากันไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง แล้วก็พากันเดินจูงมือเข้าไปในห้างสรรพสินค้า ตรงไปที่ร้านขายเสื้อผ้า เลือกเอาตามใจชอบของเธอเลยนะ และแล้วเจ้าเหมียวเพชรพลอยก็เลือกเสื้อผ้ามาได้หนึ่งชุด แว่นตากับรองเท้าหนึ่งคู่ และเครื่องประดับหนึ่งชุด แล้วจึงพากันกลับบ้าน พี่ถังทองคะ ป่านนี้พ่อแม่และน้องๆของฉัน คงจะออกตามหาฉันกันตลอดทั้งวันแล้ว ฉันอยากจะกลับไปหาพ่อแม่และน้องๆของฉัน พวกเขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงฉัน เดี๋ยวฉันจะพาไปส่งเองนะ ขอบคุณนะคะพี่ และทางบ้านของฉันเป็นกระต๊อบน้อยกลางป่า ต่างกับบ้านพี่เป็นปราสาทใหญ่หลังโต ฉันกลัวว่าพี่จะรังเกียจคนจนๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะเพชรพลอย พี่จะรับพ่อแม่และน้องๆมาอยู่ที่บ้านของพี่แล้วกันนะ เธอจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงอีกต่อไป ถ้าเช่นนั้นเราไปรับพ่อแม่และน้องๆของเธอกันเลยนะ ในขณะนั้นพ่อแม่ของเจ้าเหมียวเพชรพลอยกำลังนั่งร้องไห้ฟูมฟายด้วยความคิดถึงลูกสาวของตนที่หายไป เมื่อมาถึงเหมียวเพชรพลอยจึงเรียกพ่อกับแม่ว่า ฉันกลับมาแล้วจ้า ฉันปลอดภัยดี เหมียวถังทองจึงบอกพ่อกับแม่ของเพชรพลอยว่า เราจะแต่งงานกันครับ และจะพาพ่อแม่และน้องๆไปอยู่ด้วยกันในบ้านคฤหาสน์หลังใหญ่ของผมเองครับ พ่อแม่และน้องๆรีบขึ้นรถมาเลยครับ แล้วทั้งหมดก็ขึ้นรถแล้วขับเหาะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมหน้ากัน บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขหลับฝันดี โชคดีนะทุกคน บ๊ายบาย